สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อสำหรับ Tao Canada นะครับ เจอเจอกันอีกแล้วเนาะครับพี่น้องหลังจากเลิกงานเนาะพี่น้องกลับมาบ้าน โอ้ยเห็นหญ้าแล้วฮกคักฮกแน่เนาะบ้านคนจัดสวนจั่งใดคือมาฮกคักแท้น้อเนาะเพิ่นว่าอ้าวจัดให้เลยนะครับผมมื้อนี้มาเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ว่าก็สู้เนาะพี่น้องเนาะสู้ซะก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวต้นไม้อยู่บ้านมันสิบ่งามนำเพิ่นเด้พี่น้องเนาะเออให้ความสะอาดหน้าบ้านเจ้าของนี่นะครับผมอืมไผบอกมักหลายต้นไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะดังนั้นก็ต้องปลูกแม่นบ่พี่น้องปลูกเลยถ้ามักหลายก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่มาอยู่แคนาดาพี่น้องก็รู้สึกว่านะครับก็เข้าสองปีแล้วนะครับแต่ว่าสวนนี้เนาะพี่น้องรกตั้งแต่ปีแรก <laughs> มาฮอดปุ๊บจัดปั๊บเลยต้นไม้นะครับทำงานมาได้เงินมาก็ซื้อต้นไม้มาปลูกพี่น้องหน้าบ้านแนวคนมันมักเนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนมักบ่คือกันพี่น้องมักอย่างใดก็ซื้อแบบนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเออเอาตามที่สบายใจเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เดือดร้อนผู้ใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าแต่ให้เจ้าของมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปเถาะเนาะพี่น้องแม่นบ่อืมบางเทื่อต้นไม้พี่น้องบางเทื่อไปทำงานมาเนาะลูกค้านะครับผู้คนในหมู่บ้านเขาเจ้าถิ่มต้นดอกไม้พี่น้องเอ้ยขยะเฮาเขาแต่ว่าดอกไม้เฮาพี่น้องเอ้ยเออ The garbage neighbor แต่ my flower in the house เพิ่นว่า <laughs> คือคือเด้อเพิ่นว่านะในช่วงนี้เนาะพี่น้องก็บ่ได้รดน้ำดอกพี่น้องเพราะว่านะครับหิมะเพิ่งเซาแล้วก็ฝนฝนแล้วก็ไล่เลี่ยมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยทำให้ดินชุ่มชื้นพี่น้องผมก็เลยวางใจในจุดนี้ส่วนงานประจำของผมนะบ่พี่น้องผมเฮ็ดงานตั้งแต่จันทร์ฮอดวันศุกร์พี่น้องเอ้ยผมก็เฮ็ดงานสวนนี่ล่ะพี่น้องคืออยู่เมืองไทยผมก็เฮ็ดสวนนะครับผมเพราะว่าผมมักสวนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอืมผมก็มีหัวคิดไอเดียทางนี้คือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปคิดหลายพี่น้องเรื่องนี้เพราะว่าเรามีพื้นฐานของมันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะในการทำสวนภาษาอังกฤษบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องแต่ว่าเขาบอกมาก็พอเข้าใจคือกันเนาะครับพี่น้องเพราะว่าในเรื่องนี้เรารู้มาแต่เมืองไทยแล้วพี่น้องเอ้ยเออก็พอ เดาๆนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนมาแรกๆพี่น้อง ต้นไม้ก็ยังบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง อืม ผมมาปุ๊บผมเห็นมันบ่โอเคเท่าใดผมก็เลยจัดแจงเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ย้ายน้ำตกมาหน้าบ้านนะครับผม ต้นไม้ไหต่างๆนะครับผม ผมก็ย้ายมา ต้นไม้ผมก็ซื้อเพิ่ม หลังจากไปทำงานมานะครับ ลูกค้าเขาถิ่ม ผมก็เอามาปลูกนะครับผม เป็นขยะเฮา เป็นขยะเขา แต่เป็นดอกไม้เฮาเด้พี่น้อง เออ ปลูกลงไปมันก็งามว่าแต่ดูแลมันเนาะพี่น้องเนาะ ในอนาคตพี่น้องคิดว่าอยากเฮ็ดรั้วขึ้นสูงประมาณจักหน่อย เพราะว่าแถวนี้กวางมันหลายพี่น้อง มาแต่ละเทื่อสี่ห้าโต เป็นครอบครัวพี่น้องเอ้ย ยามกวางมาเนี่ยบ่ รถเขาต้องจอดพี่น้อง เพราะว่าหม้องนี้เขาเจ้าเป็นแหล่งที่นะครับ รักษาพันธุ์สัตว์นะครับ ต้องดูแลนะครับ กวางออกมาปุ๊บรถจอดกันเป็นแถวนะครับ ตรงนี้มันบ่ค่อยมีอุบัติเหตุหรอก เพราะว่าคนที่นี่เขาระมัดระวังเกี่ยวกับ อ่า สัตว์ข้ามถนนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ปุ๊บพวกกวางมันก็บ่ได้ย้านเด้พี่น้อง มันก็มากินพวกผักพวกหญ้าพวกดอกไม้นั่นล่ะ แต่ว่าผมก็สิพยายามเอาดอกไม้ที่กวางมันบ่กินมาพี่น้อง เพราะว่าถ้ากวางมันกินเนาะ ดอกไม้ก็คือสิบ่มีของสวนผมนะพี่น้อง อืม ปลูกเท่าใดก็เบิดเนาะพี่น้อง ดังนั้นผมก็อยากเฮ็ดรั้วขึ้นมาพอป้องกันให้กวางมันบ่เข้ามาได้นะครับพี่น้อง เพราะว่านะครับ ถ้ามีดอกไม้สวยงามแล้วสวนผมกะสิเป็นที่คนถูกตาถูกใจในแอเรียนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อ่าครับพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับ ในคลิปวิดีโอของผม หวังว่านะครับผมคลิปต่อไปนะครับ อาจจะดีกว่านี้ หรือคนใดที่มักสนใจนะครับผมในการทำสวน หรืออยากเบิ่งลู่ทาง หรืออยากฟังคนโม้เมาคือผมนี่ล่ะ ก็คือแวะมาเด้อ หรือผู้ใดอยากรู้ว่าชีวิตคนไทยในต่างแดนเป็นจั่งใดก็เข้ามาแวะมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับผมและผู้ติดตามและกำลังจะติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Tao Canada สวัสดีครับผม